I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่า แอดมินต้น ที พี เจ็ด ก็จะเจอเลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม อาร์ วี ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่อลิสนะครับ อลิสตอนนี้เนี่ยผมว่ามันเป็น meta นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนหยิบมาเล่นกันเยอะมากๆ แล้วมันค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยอลิสเล่นคู่กับ roam ใน meta นี้ได้หลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโตโร่ตีมี่อะไรพวกนี้คือเล่นได้หมดนะครับ แล้วอลิสเนี่ยยังเป็นหนึ่งตัวที่ทำให้โกล่าเล่นยากด้วยนะ โกล่ามันไม่สามารถฆ่าอลิสได้เนาะ เพราะว่าอลิสเนี่ยมันมี skill สองที่มันถึกมากๆ วิ่งไวออก fight ง่ายครับ แล้วมันก็เปิดจังหวะให้โกล่าเนี่ยเสียจังหวะได้นะครับ โดยการเปิด ulti ก่อนเนี่ยโกล่านี่คือ ถ้าเกิดมีเพื่อนตามหรือผม stun โดนเนี่ยแทบจะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้เนาะว่าเราจะสู้กับโกล่ายังไงเนาะ และอลิสใน patch นี้มันเล่นได้ไหมนะครับ เกมนี้เนี่ยเรามีโตโร่ด้วย ซึ่งโตโร่นั่นแหละมันเก่งอยู่แล้วอ่ะ <laughs> บวกอลิสเข้าไปอีก คือโตโร่มันจะเล่นง่ายขึ้นเข้าไปอีกนะทุกคน skill สองเนี่ยเรากดแล้วโตโร่มันจะวิ่งไวเนาะ แล้วโตโร่ได้เกาะด้วยนะครับ เรามี skill เปิดจังหวะให้โตโร่ได้ ulti skill หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ให้โตโร่ตามเนี่ยบอกเลยว่าเวลสี่เนี่ยก็คือตายหนึ่งตัวนะ เพราะว่า damage สอง สอง สองตัวเนี้ยมันมันพออยู่แล้วในการฆ่าคนนะครับ แต่ข้อเสียใหญ่ๆของอลิสเลยเนี่ยคือการเคลียร์เลนที่ช้านะครับผม บางทีอาจจะต้องให้ roam มาช่วยหน่อย หรือว่าป่ามาช่วยเคลียร์เลนหน่อยนะครับ อลิสมันไม่ได้ต้องการแบบตังคนเดียวขนาดนั้นเนาะ มันต้องการเดินเกมมากกว่านะครับ อลิสมันเป็นตัวเดินอะถ้ามันได้เดินเกมมันจะ อ่าดูได้เปรียบขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันติดเลนอะตัวมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้อะ ตัวมันต้องการเดิน gank นะครับ โอเค skill หนึ่งมันเห็นปะ skill หนึ่งมันวงแคบเนาะทุกคน แล้วก็ ก็แรงแหละ แต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะที่มันจะตายยก wave อะ stun ไปก่อนครับ โกล่าโดนนะ เรามี ulti นะครับ ตรงนี้เราเปิดไปก่อนครับ โอเค เปิดต่อเลือดไปนะ เผื่อได้เล่นนะครับ เผื่อโตโร่จะทำอะไรนะ ทุกคนผมก็เลยเปิดให้นะ เพื่อนเข้าแล้วทุกคน โคล่าตีใส่เราไปแล้วผมก็เสียตีแล้วเหมือนกัน เรากด skill สอง boost ให้หนึ่งทีครับ แต่ว่าต้นเกม ulti จะ cooldown นานหน่อยอ่ะเรายังไม่มี item ลด cooldown ที่มันมากพอนะ โอเค เพื่อนๆจะเล่นกันสวยนะ fight นี้ วิโร่เก็บ double kill ไป แล้วก็ได้เวทป่าด้วยครับ stun ก่อนครับแล้วก็ใบครับไม่ให้คีร่าได้เล่นครับผม เดินเข้ามาเหงาๆเลยทุกคนเดี๋ยวนี้น่าจะไม่รอดครับ ตัวมันเปิดจังหวะดีเห็นปะ มันมีใบมันมี stun ทุกคนเจอไปเนี่ยคือเดินเอ่อไปแล้วประมาณสองวิได้นะทุกคนสองวิขึ้นน่ะ เกมนี้เราจะต้องออกตัดเลือดอยู่นะ จริงๆผมอยากเล่น full damage ให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันจะแรงมากๆแต่ว่าผมต้องออกตัดเลือดอะ ฝั่งนู้นมันมีมีหน้านะครับ โอเคผมไม่ตีแล้วกันเดี๋ยวโดนลาดนะทุกคน รอบิวโลมาตีดีกว่า ที่จะตีเนี่ยเพราะว่าเห็นบิวโลเขามีฟ้าแล้วทุกคนแต่ว่าไอ้โกล่ามันแจมไง แจมก็ต้องโดนหน่อยอย่างเงี้ยไป เรียบร้อยครับ ขาตายตายครับผมบิวโลนี่ชอบเลย มาเดินล้ำหน้านะครับผม อยู่แถวๆแม่น้ำนี่มาเดินคนเดียวไม่ปลอดภัยนะโกล่า ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีบิวโลนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วยิ่งเรามีอลิส boost อะอลิสกด skill สองแล้วเข้าทำไวมาก เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะอลิสที่มัน buff มาแบบนี้มัน buff skill สอง skill สองเนี่ยให้โล่เยอะมากนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
คือรับ skill โกล่าได้แบบ skill หนึ่งเลยก็ว่าได้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รอดักครับผม อ่าเดินมาก็ใบ้เลยครับเดินเข้าพุ่มมาเดินนำ roam นะทุกคนอันนี้ <laughs> แปลกๆเดินนำ roam มั่นใจมากเลยนะ อุ้ย สองไป โอ้โหรับ combo โก ไม่ดิรับ combo คีล่าได้แบบ เลือดหายไปแค่ยี่สิบสามสิบเปอร์นะทุกคนกดสองอ่ะ แล้วก็เจอมีหน้าเนี่ยเราอย่าไปตีนะทุกคนยิ่งตีเนี่ยมันยิ่งได้ stack เนาะเราไม่ต้องทำอะไรอ่ะเจอมีหน้าเรา skill อย่างเดียว อย่าไปช่วยตีปั๊ม stack นะ โลเหมือนกันนะเจอมีหน้าอย่าไปตีนะครับให้ตัว damage ตี โอลบิโลดักโฉบตรงนั้นครับโอ้โห ไม่รอดครับไฮยาเตะ กด skill สองครับ boost เข้ากลาง ว้ายเคลียร์ creep ก็แอบเคลียร์ creep ยากกว่านะทุกคนแต่มีโตโร่รวบให้ครับ เรากดสองให้โตโร่เรื่อยๆ ulti ใส่โตโร่มาแล้วนะ แต่ก็แอบเคลียร์ creep ยากนะทุกคนในเลน ผมมาปิดอยู่ น่าจะได้นะ มาเยอะด้วยเด็กทีมเราอ่ะ ใบไปก่อนครับแล้ว stun ดักครับโป๊ะเรียบร้อย แต่ว่าคีล่ารอดไหมอยู่ในป่าเรา จวดเข้าไปเจอครับ ไม่รอดครับผม อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์บนก่อนเลยนะครับ ค่อยๆเคลียร์ creep ไปแบบช้าๆช้าๆผม <laughs> เลนบนน่าจะป้อมแตกก็แหละเหลือแค่นั้นนะครับ ผม warp ลงกลางเลย ผมเปิดให้ก่อนได้นะ หาจังหวะครับ ปึ๊บ ปั๊บ โอ๊ะโอ๊ย โอ๊ะแบบนี้ คีล่า โอ้โหคีล่าแรงว่ะทุกคน
ใจเย็นๆเราชนะได้ ได้ก็แย่ละเข้าไปตายทีละคนขอโทษนะเราผิดเอง
อุ้ยฮายาเดินหลงๆมาครับแล้ววิโรข้างแล้วครับช็อตนี้ แล้วผมใบ้ไม่ต้องไปไหน โอ้ยยังตีได้อีกนะ อาเดินบนต่อเลยครับ ที่ตัวมันเดินเก่งเนี่ยเพราะว่า skill สองมันกดแล้วมันวิ่งไวทุกคน เนี่ยถ้าเกิดป่าป่ากับ roam มาช่วยกันเคลียร์แล้วก็พากันเดินแบบนี้ผมว่าเกมมัน snowball จัดเลยนะทุกคนดูจากเกมนี้ดิ เกมนี้คือแบบ snowball จัดอะ ใบรอเลยครับผมจะเข้ามาใบไว้ก่อน เกมไม่ต้องไปช่วยตีนะเหมือนเดิมเจอมีหน้าครับ รอสิบห้าวิทุกคนจะมี skill เข้าใหม่ กดกดกด skill สองให้ครับ stun ไปสองครับตรงนั้น แต่ผมวิ่งตามเพื่อนไม่ทันกด boost ให้ไม่ได้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรผมก็มาอยู่ โป๊ะ นี่ก็เอาบูมาใช้ แล้วก็ใบ แล้วก็ตัน โอล่านี่คือหายไปเลยครับกดสองรอครับ skill สองมีพยายามกดแบบกดออก fight หรือกดเข้า fight นะทุกคนหรือว่าเพื่อนเราโดนนัวๆอยู่ก็กดสองให้ไปเลย เห็นปะดูเกาะโตโร่มันได้ขึ้นมาดิเยอะนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะเข้า fight กดสองครับ เนี่ยใบไป แล้วเพื่อนแบบเอาอะเดเพื่อนบอกมั่นใจใน damage สุดๆกะจะแค่โซนๆให้ให้ตีป้อมนะทุกคนแบบเพื่อนบอกเอาเลย <laughs> โตโร่เข้าไปข้างใน fight ครับผม แกไปค้ำหน้าให้นะ วิฉี่เข้ามาผลักครับตรงนี้ ใบโซนไปครับ กีด้าเข้าหลังมาครับ สอง boost ไป stun ครับไม่โดนใครไม่เป็นไร stun ดักโป๊ะ แบบเจ็บๆเลย กดสอง boost ให้ เลนล่าทุกคนกดสอง boost ไป ไป โอเคไม่เข้าละทุกคนเพราะว่าเพื่อนตายละ <laughs> เรากดสอง boost ไปเพื่อจะไป dark นะ skill สองอ่ะอ่าจุดมุ่งหมายในการกดก็คือกดเพื่อจะวิ่งไปเติม fight กดเพื่อเข้า fight กดเพื่อออกกดเพื่อกัน damage นะครับ อ่า เราไม่ต้องงกนะ skill สองอ่ะใช้ใช้ไปเลยครับ มีจุดมุ่งหมายก็พอทุกคน เออไม่ใช่แบบอยู่ๆก็กดเนี้ยยืนยืนตี creep อยู่กดเนี้ยอันอันนี้คือ แต่ไม่ได้ถามว่ามันผิดไหมคือมันก็ไม่ผิดหรอกทุกคน มันก็กดได้แหละ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังตีตี creep อยู่แล้วอยู่แบบคุณกดอย่างเงี้ย แล้วอีกสองวิมันมี fight เกิดขึ้น คุณไม่มี skill สองไว้ให้กดเนาะ อ่า นั่นแหละ ถึงแม้ว่า skill มันอาจจะ cooldown ไม่ได้นานนะครับผม แต่ว่า ก็อย่าไปกดพร่ำเพรื่อดีกว่าเนาะ กดให้มันมีเหตุผลในการกดอะ skill สองอะ คุมไว้คุมไว้คุมเชิงคุมเชิง อ่ะกดสองแล้วใบ เรียบร้อยครับได้มาหนึ่ง เฮ้ยผมกำลังจะโดนปุ๊บ วิ่ง ตัน แล้วยังวิ่งอยู่ครับโอ้โหโคตรจะพลิ้ว อ้าวแล้วตรงนู้นครับเหมือนคีล่าจะตายแล้วไปล้วงไฮอ่าไปล้วงอะไรชื่ออะไรอะสจวตอะ ไม่กลับบ้านแล้วทุกคนตรงนี้ไปต่อครับ ใบดักหน้าไป ตันนะผม เพื่อนไปแล้วผมกำลังจะจบบ้านแล้วปะ ฝั่งนู้นตายสี่ครับพี่โกล่ากำลังจะเกิด เราอยู่กันสี่คนครับว่าฉี่กำลังจะเกิดมาครับผมว่าน่าจบแล้ว ห้าวยังไงเนี่ยมาจ้าโดดมา อาจจะหนีตรงนู้นมาครับหนีตรงนู้นไม่ไม่พอมาโดนตรงนี้ต่อ กดสองบูทไปครับเราใบขาบอกผมแล้วจีจีครับ โอ้เกมนี้ snowball มากนะ คือเราพาบิลโลเล่นได้เราพาโตโร่เล่นได้ครับ คือเรียนข้างนี่ไม่ต้องไปโฟกัสมากเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่น comp มาลิสอ่ะเออผมแนะนำว่าเล่น mage roam ป่า มันจะเก่งกว่าเนาะมันมันจะเก่งกว่าวิ่งไปเลี้ยง carry หรือว่า วิ่งไปเติมเลน off อะทุกคน แต่ว่า มันก็สามารถวิ่งไปเติม off ได้นะถ้าในกรณีที่แบบ อืม carry เรายืนสบาย ไม่ได้โดนอะไรยืนได้เนาะแล้วเลน off เหมือนรู้สึกว่ามันบวกกันเยอะเราก็วิ่งไปเติม off ก็ได้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นคุมแม่น้ำเนาะคุมแม่น้ำแล้วก็เล่นเดินตามกับป่าคือป่าจะเล่นตรงไหนผมก็จะเล่นตรงนั้นเนาะเพราะว่าบิลโลมันเป็นตัวต้นเกมมันต้อง snowball ต้นเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยิบอลิสมาเพื่อมา boost ให้ ให้บิลโลเนี่ยมันเล่นต้นเกมดีขึ้นนะครับกดสอง boost ให้วิ่งไวไล่ฆ่าง่ายนะครับมี skill จับให้ถึงสอง skill นะครับผมมีโตโร่คอยตามเติมจังหวะนะครับคอยแท้งนะครับผมคือเกมมันก็เลยแบบ snowball มากๆนะใน comp นี้นะครับผมแต่ว่าอลิสเนี่ย ไม่ใช่ตัวที่กดโซโล่แล้วเก่งนะอลิสเนี่ยผมว่าต้องกดสองกดสามกดให้มันมี combo เล่นน่ะมันจะเก่งเนาะเพราะว่าอลิสมัน มันไม่ได้เก่งด้วยตัวคนเดียว ทุกคนก็น่าจะสังเกตนะเคลียร์ creep ก็ช้า combo ชุดเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ตายในช่วงต้นเกมแต่ late game อ่ะอ่ะ combo ชุดเดียวเนี่ยก็อาจจะตายได้ แต่ต้นเกม damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะหลักๆเนี่ยมันหยิบมาเพื่อเล่นกับเพื่อนเดินเกมกับเพื่อนนะครับ ตัวมันถึงจะเก่งนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับอลิสใน patch นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See, I'm